ก็ ยังคงเกาะติดสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง นะครับ มีพี่พนักงานนะครับ ลงหนึ่งคน โอเค เอาสตอม สี่สี่หนึ่งห้านะครับหกสามสาม ทนร้อนหน่อยไม่ใช่ปัญหา โอเค ตอนนี้นำหน้าขบวนหนึ่งหนึ่งหนึ่งกับด่วนพิเศษที่เจ็ดมานะครับตอนนี้นำหน้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่า เป็นหกสามสามนะครับแม่ดามบึงพระ วันนี้อาจจะถ่ายเยอะนะครับหมายถึงว่ารถไฟอาจจะถ่ายเยอะเป็นพิเศษ นะครับ วันนี้ก็ถือว่า เพื่อท่านผู้ชมเนาะนะครับอาจจะถ่ายทั้งวันก็ได้ นะครับวันนี้ อยู่กันยาวๆนะครับ โอเคก็มาก่อนหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดนะครับ อากาศร้อนมากนะครับแต่ไม่เป็นไรเพื่อท่านผู้ชม ผมก็ไม่ค่อยได้ไปไหนอยู่แล้วอยู่แต่บ้านนะครับก็ถ่ายรถไฟนี่แหละให้ท่านผู้ชมดู สวยงาม